คุณเคยเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ ขับรถไปต่างจังหวัดไกลๆพอถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ต้องเปิดฝากระโปรงเอาไว้นะครับ เพื่อช่วยระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์และอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมถามว่าจริงๆแล้วช่วยได้ไหมครับ ช่วยได้ครับ แต่ก็ไม่มากเท่าที่ควร เพราะว่ารถยนต์อีซูซุของเรานะครับ ได้ติดตั้งระบบระบายความร้อนที่ดีและมีประสิทธิภาพดีอยู่แล้วนะครับ จึงไม่ทำให้เครื่องยนต์และอุปกรณ์ต่างๆ ได้รับความเสียหายนะครับแต่มีข้อแม้อยู่นิดเดียวเองครับว่าคุณต้องนำรถอีซูซุนะครับเข้ามาเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำให้ตรงตามระยะเวลาที่ศูนย์บริการได้กำหนดเอาไว้นั่นเองครับ เพราะว่าน้ำยาหม้อน้ำของเรานะครับ มีประสิทธิภาพในการช่วยระบายความร้อนนะครับ และป้องกันไม่ให้เกิดสนิมต่างๆ เกิดขึ้นภายในเครื่องยนต์ครับ น้ำยาหม้อน้ำของเรามีอยู่ด้วยกันสองแบบด้วยกันนะครับ คือแบบแรก คือแบบที่ต้องเติมน้ำผสมด้วยกันนะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ และอีกแบบหนึ่งครับ เป็นแบบที่ต้องไม่ต้องผสมน้ำนะครับ เพราะว่า isuzu ได้ผสมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้กับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบครับ อย่าลืมนะครับ เพียงรถของคุณเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำให้ตรงตามระยะเวลา รถของคุณก็จะมีอายุการใช้งานที่ยืดยาวไกลแล้วครับผม